แปลกๆ คือวันนี้จะมารีวิวหนังอ่ะเรื่อง Materialists คือต้องออกตัวก่อน disclaim ก่อนว่าผมอ่ะเป็นแค่คนดูหนังมือสมัครเล่นนะที่แบบเหมือนอยากจะมา express ความรู้สึกตัวเองหลังดูหนังมันนะแล้วก็ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการดูหนังเลยเลย แค่เป็นคนที่ชอบดูหนังแล้วก็เป็นอารมณ์แบบเหมือนมาแชร์ความรู้สึกเนาะหลังจากที่เราได้ดูหนังกัน หนังเรื่องนี้นำแสดงโดย Dakota Johnson นะ ก็คือทุกคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว จากเอ่อ Fifty Shades of Grey ใช่ไหม แล้วก็ Chris Evans ซึ่งเป็นกัปตันอเมริกานะครับ แล้วก็ Pedro Pascal เนาะ ที่เป็นนักแสดงนำที่แบบ ตัวฮอตที่สุดของ Hollywood นะตอนนี้นะครับ คือ Fantastic Four นั่นเองเนาะของ Marvel ทีนี้ จริงๆผมว่า ตัวหนังเรื่อง Materialist เนี่ยจริงๆความน่าสนใจของหนังเนี่ยมันเหมือนนักแสดงนำทั้งสามคนก็คือแบบเหมือนเป็นแบบตัวท็อปของวงการเลยเนาะแล้วก็คอนเซปต์ของหนังเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่คือมันดูจะเป็นหนัง rom-com นะสำหรับผมตอนที่ดู trailer ครั้งแรกตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นคือชื่อหนังเนี่ย Materialists เนี่ยคือเป็น คำว่า materialist ก็คือแปลว่าอะไรทุนนิยม แล้วจริงๆหนังเรื่องนี้มัน จริงๆมันในมุมมองของผมนะมันใกล้ กับตัวเรามากกว่าที่ทุกคนคิดทุกคนอ่ะอยู่ในโลกของทุนนิยม เพราะฉะนั้นแล้ว actually จริงๆทุกคนคือ materialist เออแล้วเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องราวความรักของคนที่อยู่ในโลก ทุนนิยม ซึ่งมันก็ apply to everyone ในสังคมยุคปัจจุบันนี้อันนี้คือชื่อหนังอ่าผู้กำกับคือหนังเนี่ยเป็นหนังของค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เนอะพอตอนแรกที่ผมเห็นว่ามันเป็นค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เนี่ยผมก็รู้สึกแล้วว่าแบบเออแม่ง น่าจะเป็นหนังที่แบบเจ๋งอยู่พอสมควรเพราะว่าค่ายนี้ Past Lives Beef เนี่ยซือเจอะไรนั่นน่ะก็คือมาจาก เอ ทเวนตี้โฟร์ ทั้งหมดเนาะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันมันต้องเป็นหนังที่แบบไม่ธรรมดาแน่นอนเนาะ ซึ่งอ่ะผู้กำกับซีลินซองคนเนี้ยก็คือใคร เขาคือ director ของหนังเรื่อง Past Lives นั่นเองโอ้โห ซึ่ง Past Lives ก็คือหนังที่แบบเหมือนทุกคน hype กันมากแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมแบบอาจจะเฉยๆไม่ได้ชอบขนาดนั้น อ่าแต่ว่าสำหรับหนังเรื่องนี้พอได้เริ่มดูเลยนะคือรู้สึกว่าแบบอันนี้คือสปอยเลอร์เลยแล้วนะคือใครที่ยังไม่ดูก็ข้ามไปก่อน นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วก็ไปต่อก็คือว่าตั้งแต่หนังเริ่มเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าแบบ ผมแบบเข้ามาถูกโรงหรือเปล่าวะเพราะว่ามันพูดถึงแบบว่าเรื่องราวของมนุษย์ถ้ำ คือเป็นฉากมนุษย์ถ้ำผู้ชายกับผู้หญิงมาเลยแล้วก็แบบเหมือนแบบให้ดอกไม้กันเหมือนจะขอแต่งงานซึ่ง เราก็รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยงงหมายว่า <laughs> ทำไมมันถึงเป็นฉากนี้เนาะจริงๆ background มันควรจะเป็นนิวยอร์กมากกว่าโอเคแล้วมันก็ตัดภาพมาที่นิวยอร์ก แล้วโผล่มาก็คือก็คือเล่าเรื่องราวผ่าน ตัวละตัวเอกซึ่งมันก็คือนางเอกของเราเองก็คือ Dakota Johnson แล้ว สิ่งแรกที่รู้สึกเลยก็คือ Dakota Johnson แบบสวยมาก คือตอนนี้อายุ สามสิบห้า แล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่ เขาสวยแบบทุกคนต้องไปดูอ่ะเออ แล้วเรื่องราวมันก็คือผมว่ามัน flow มาก ๆ เลยนะ เรารู้สึกว่าเรื่องจริง ๆ หนังเรื่องเนี้ยไม่ได้อืดเหมือน Past Life ด้วยซ้ำคือหนังมันเล่าเรื่องค่อนข้างเร็ว ก็คือว่า นางเอกเนี่ยเป็น นักจับคู่ ก็คือทำงานอยู่ในบริษัท Adore ซึ่งเป็นบริษัทจับคู่ เนาะมีหน้าที่ก็คือเหมือนเป็นแบบแม่สื่อที่แบบคอยแนะนำให้คนสองคนเนี่ยรู้จักกันเนาะแล้วก็บริษัทนี้มันก็จะมี business model แบบว่าเป็น subscription ใช่ไหมบริษัทยิ่งมี subscribers เยอะๆ แบบเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของบริษัท บริษัทก็จะยิ่งได้รายได้มาก ซึ่งนางเอกก็คือแบบเป็นเหมือนเป็นตัวแม่ก็ที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาทำงานได้แบบไม่นานก็สามารถทำให้คนแต่งงานกันไปได้แล้วแบบเก้าคู่อะไรอย่างนี้ เออแล้วนางเอกก็คือแบบคือหนังมันก็เล่าเรื่องให้เรารู้สึกว่านางเอกเก่งยังไง มีความเป็น professional ยังไง มีความเป็นมืออาชีพยังไงเนาะ แล้วแบบไม่แป๊บๆเลยเรื่องมันก็พาเราไปเจอแบบ เออเหมือนพระเอกทั้งสองคนของหนังเรื่องนี้เนาะซึ่งก็คือแบบ Pedro Pascal กับ Chris Evans อะไรเงี้ยซึ่ง พอหนังเริ่ม เริ่ม progress ไปเรื่อยๆ แล้วเหมือนเรารู้สึกเรากำลังดูหนังเรื่อง Before Sunrise ซึ่งเป็นหนังที่เราเคยดูมาเมื่อนานมากแล้วเนาะคือ Before Sunrise เนี่ยมันจะเป็น หนังที่พูดถึงเรื่องราวของผู้ชายกับผู้หญิง คู่หนึ่ง ก็คือ เหมือนเราไปเป็นบุคคลที่สามแบบเป็น God view ที่แบบเข้าไปอยู่ใน conversation ของคนสองคน แล้ว หนังเรื่องเนี้ยคือเราจะพูดสั้นๆ เพราะว่าเราไม่รีวิวหนังเรื่อง Before Sunrise แต่ว่าคือความพิเศษของหนังเรื่องนี้คือ มันเป็นหนังที่ dialogue ยาวมาก คือหมายถึงว่าตัวเอก สองคนเนี่ยที่เป็นคู่คู่ดำเนินเรื่องเนี่ยมีบทพูดเยอะมาก แล้วก็เหมือนเราฟัง คนสองคนคุยกัน ผ่านกล้องตลอดเวลา ซึ่งอันนี้คือเอกลักษณ์ของหนังเรื่อง Before Sunrise แล้วกลับมาที่เรื่อง Materialists เนี่ย คือผมรู้สึกว่า มันมีความ คล้ายกันอยู่ของหนังสองเรื่องนี้ก็คือว่า dialogue ของหนังเรื่อง Materialists เนี่ยมันมันก็ยาวขึ้นแต่ละฉากผมว่า dialogue มันยาวมาก แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นั้น แล้วเหมือนเราทำให้เราเข้าใจ ตัวละครได้มากขึ้น เออ ไม่รู้นะ ผมรู้สึกแบบ รู้สึก รู้สึก into กับกับ conversation ของตัวเอก หรือ conversation เวลาเขาแบบนางเอกคุยกันกับสมมติอย่าง ตัวลูซี่เนี่ย ลูซี่คือ Dakota Johnson ใช่ไหมแล้วก็กับจอห์นซึ่งก็คือ Chris Evans เนี่ยเขาเป็น คู่รักเก่ากันเนาะแต่ว่าเหมือนเลิกลากันไปแล้วเพราะว่าแบบคือนางเอกก็มีความทะเยอทะยานอยู่เขาอ่ะเคยอยากจะเป็นนักแสดงพระเอกที่เป็น Chris Evans เนี่ยหรือจอห์นเนี่ยก็คือ อยากจะเป็นนักแสดงเหมือนกันแต่ว่าแบบทั้งสองคนก็คือแบบเหมือน เอ่ออายุก็ก็เยอะแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นเนาะก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ในแบบแมนฮัตตันด้วยความยากลำบากอะไรเงี้ยแล้วพอคนสองคนแบบ ไม่ค่อยมีเงินเนี่ยมันก็มันก็เป็นธรรมดาที่คู่รักมันจะทะเลาะกันใช่ไหมครับนั่นแหละสุดท้ายแล้วนางเอกก็เลยแบบมันก็จะมีเหตุผลที่ทำให้คนสองคนเนี่ยต้องเลิกกัน แล้วนางเอกก็เหมือนไปใช้ชีวิตเหมือนไปทำงานเป็นเนี่ยแม่สื่อ อะไรไปแล้วก็ทำได้ดีด้วยซึ่งพ่อนางเอกเป็นคนเก่ง ส่วนพระเอกจอห์นเนี่ยหลังจากที่แยกทางกันแล้วเนี่ยเขาก็ยังเหมือนแบบยัง struggle กับการใช้ชีวิตอยู่ก็คือยังแชร์อพาร์ตเมนต์อยู่กับเพื่อน แล้วก็ยังเป็นผู้ชายที่แบบ พูดตรงๆก็คือยังเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหนอยู่คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ เป็นนักแสดงที่แบบก็หาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยแบบเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นนักแสดงรับจ้าง ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแต่ว่า กลับกันคือลอลูซี่เนี่ยก็ไปเจอแฮร์รี่ซึ่งแฮร์รี่ก็คือ Pedro Pascal เนี่ยเขาก็จะเป็น เเหมือนกับลูกชายมหาเศรษฐีคือดีทุกอย่างแบบ หน้าตาดีหน้าที่การงานดีชาติตระกูลดีส่วนสูงดีคือทุกอย่างพร้อมไปหมดมันก็เลยเป็นธีมของเรื่องแหละที่ว่าถ้าคุณเป็นนางเอกเนี่ยคุณจะเลือกใครระหว่างคนที่ดีพร้อมไปทุกอย่างอย่างแฮร์รี่หรือคนที่เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรักอ่ะมันคือคนที่คุณรู้สึกว่าแบบ ใช่คนนี้คือแบบความรักของคุณซึ่งก็คือจอห์นเรื่องมันก็ดำเนินไปเนาะ เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วนางเอกเลือก เลือกแฮร์รี่ไปแล้วนะ ก็คือนางเอกเลือกที่จะคบแฮร์รี่ไปแล้วเพราะว่า ตาม logical sense ของของเธอแล้วเนี่ย ด้วยการคิดคำนวณเลขอะไรแล้วมัน make sense กว่าที่นางเอกจะแบบ จะอยู่กับแฮร์รี่เพราะว่านางเอกเคยเลิกกับจอห์นไปแล้วเพราะว่าจอห์นแบบ จนแล้วก็ คิดว่าไปด้วยกันไม่ได้สุดท้ายลูซี่ก็เลยเลือกแฮร์รี่เพราะคิดว่าคนนี้คือคนที่ตัวเองคู่ควร แล้วก็ลองคบกัน แต่ว่าพอมันไปกันจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เลยมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องไว้ว่าแบบเหมือนนางเอกก็รู้แหละว่าแบบ เออจริงๆแบบกูไม่ได้รักเขาอ่ะ พอมันไม่มีความรักอ่ะมันก็เลยไปต่อไม่ได้เว้ยเออก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไอ้เหี้ยจริงๆแล้วอ่ะหนังเรื่องนี้แม่ง มันมันก็ real อยู่นะ คือถึงเราเลือกใครที่ ที่เราคิดว่าเราเหมาะสม แต่สุดท้ายแล้วเราไม่รักเขาสำหรับคนบางคนนะมันก็มันก็ไปต่อไม่ได้ พอพอนางเอกรู้ว่าตัวเองไปต่อไม่ได้ กับแฮร์รี่นางเอกก็เลย กลับไปหาแฟนเก่าตัวเอง ซึ่งก็คือจอห์นแต่ว่าจริงๆแล้วนางเอกก็คือยังจำอยู่นะว่าตัวเองเคยรู้สึกยังไง ตอนคบกับจอห์นแล้วก็ไม่ได้อยากจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีก ไม่ได้อยากจะกลับไปกัดก้อนเกลือกินกับจอห์นอีก เออ แต่ anyway คือแบบความรักแม่งหมายถึงว่ามันยาก มันยากที่จะแบบมันยากที่จะห้ามกันเนาะแล้วจริง ๆ เราก็ต้องคิดว่าจริง ๆ แล้วนางเอกอะพอนางเอกไปเจอแฮร์รี่แล้ว เราก็ได้รู้แล้วว่าตัวเองอะ คงรักใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากจอห์น คือต่อให้แฮร์รี่เป็นคนที่ดีพร้อมยังไง เหมือนคนที่ตัวเองวาดฝันไว้ยังไง คือจริงๆแฮร์รี่เป็นผู้ชายในอุดมคติของลูซี่เลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ได้เรียนรู้ว่า ผู้ชายในอุดมคติแม่ง มันก็ยังไม่ใช่ คนที่ เธอคิดจะอยู่ด้วยจริงๆ ถ้ามันไม่ใช่จอห์นเว้ยเออซึ่งก็คือพระเอกของเรา อืมสุดท้ายสองคนเนี้ยก็เลยได้มาลงเอยกัน สุดท้ายก็คือตอนจบลูซี่เลือกจอห์น เพราะว่า จอห์นคือความรัก คือหมายถึงว่าสองคนนี้แม่งรักกัน แล้วจอห์นเองก็ได้เรียนรู้ว่าแบบ เออ หมายถึงว่าครั้งที่แล้วเขาเสียลูซี่ไปเพราะอะไร จอห์นเองก็พร้อมที่จะแบบ เหมือนพร้อมที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อ ที่จะทำให้ความรักของคนสองคนเนี้ยมันไปต่อไปต่อได้ ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มัน real อยู่นะ ในระดับหนึ่งของผมนะ คือหมายถึงว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันคือ จริง ๆ แล้วความรักอ่ะมันทำให้คนเราอ่ะเรียนรู้ที่จะ พัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเว้ยเออ ซึ่งซึ่ง อันเนี้ยคือพอยที่จอห์นอ่ะได้ ได้ได้เรียนรู้จากการกลับมา connect กับลูซี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าแบบเออหนังเรื่องนี้แม่งแบบโลกสวยว่ะแบบว่าแม่งสุดท้ายไอ้เหี้ยก็เลือกคนจน เลือกคนหล่อหรือว่าเลือกคนที่ตัวเองรักอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันจะไปได้จริงๆไหมซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็เป็นคำถามที่ valid นะแล้วก็คิดว่า คิดว่าจริง ๆ แล้วมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ มันไปกันไม่ได้ก็ได้เว้ยแต่ว่าคือเพราะว่าความเป็นไปได้มันมีหลายแบบ หมายถึงว่ามันมีหลาย มันมีหลายความเป็นไปได้เนาะมันก็จะมีทั้งคนที่แบบเออสุดท้าย ก็เลือกที่จะอยู่กับคนรวย หรือว่าคนที่สุดท้ายเลือกที่จะอยู่กับคนที่ตัวเองรักใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าจริง ๆ แล้วหนังเรื่องนี้มันเป็นแค่ snapshot ของ สมมติชีวิตมันเป็นแค่ snapshot ของชีวิตของผู้หญิงคนเนี้ยหรือว่าของของลูซี่หรือของจอห์นคือตอนจบแบบ happy ending หมายถึงว่าสุดท้ายลูซี่กับจอห์นแบบลงเอยกันแล้วแต่งงานกัน มันไม่ได้แปลว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของจอห์นกับลูซี่จะไม่ได้ทะเลาะกันนะ เออคือถ้า ถ้าจอห์นก็ยังจนอยู่ หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วจอห์นไม่ได้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นเหมือนที่ตัวเองแบบ promise ไว้แล้วลูซี่ว่า somehow ตัวเองไม่ได้แบบทำงานดีแล้ว แล้วก็ตกงานอะไรเงี้ยสองคนนี้ก็อาจจะกลับมาทะเลาะกันอีกก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะทุกคนก็รู้ว่าหมายถึงว่าการอยู่ใช้การใช้ชีวิตในโลกของทุนนิยมมัน มันต้องมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจะมาโลกสวยแบบกัดก้อนเกลือกินรักกันไปจนตายแบบนี้มันก็มันก็ไม่ใช่ แต่ว่า as of now เนี่ย snapshot ของหนังนะตอนนั้นน่ะ ความรักมวลความรักของทั้งสองคนเนี่ย กับ condition ทั้งหมด ที่มันประกอบกันทั้งหมดเป็นหนัง ในช่วงนั้นอ่ะ ผมว่ามันสำหรับผมนะมันก็ make sense ที่ ที่นางเอก จะตัดสินใจเลือก คนที่ตัวเองรัก แต่ก็ again บอกเลยว่ามันไม่ได้แปลว่าสองคนเนี้ยจะไม่ได้เจอความทุกข์ในอนาคต อ่า ซึ่งอันนี้คือความคิดของผม นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่า เออ ผมชอบหนังเรื่องนี้ แล้วก็ สรุปก็คือมันทำให้ผมคิดถึงหนังเรื่องแบบ หนังเรื่อง Before Sunrise ที่ที่ผมเองก็ชอบมากๆอืม แล้วก็รู้สึกว่า คุ้มค่ากับ การเสียเงินไปดูในโรงนะ เออ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคน ไปดูกันนะครับ หนังน่าจะยังอยู่ในโรงกันอยู่ ก็สำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนน เจ็ดจุดห้า นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหนัง เรื่องแรกของผมนะ แล้วก็เรื่องต่อไป จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟัง รับชมนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ขอบคุณครับ